สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การมาทำงานประเทศเกาหลีใต้นะครับ เมื่ออยู่ครบ 4 ปี 10 เดือนนะครับ หรือว่าหมดแท็กแรกนะครับ เราก็จะได้เงินประกันก่อนกลับบ้านนะครับ ก็จะมีเงินทั้งหมด 4 ตัว มีเงินกุ๊กมิน แล้วก็เงินเทจิกึม แล้วก็เงินส่วนต่าง 30% นะครับ ที่ได้จากเถ้าแก่นะครับ แล้วก็มีเงินประกันค่าเครื่องบินนะครับ ที่สมัครไว้ก่อนมานะครับ 400,000 วอนนะครับผม เมื่อเราทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ ครบ 4 ปี 10 เดือนนะครับ เราจะกลับก่อนหมดสัญญาจ้างก็ได้นะครับผม 1 เดือนหรือ 2 เดือนนะครับ พอเราได้วันกลับเราก็จองตั๋วนะครับผม เพราะว่าเราต้องเอาตั๋วเครื่องบินไปแจ้งที่โคยงเซ็นเตอร์นะครับ เอาตั๋วเครื่องบินไปแจ้งออกนอกประเทศที่โคยงเซ็นเตอร์นะครับ เราก็จะได้ใบแจ้งออกนอกประเทศมานะครับ พอไปแจ้งที่โคยงเซ็นเตอร์เสร็จนะครับผม เราก็เอาใบแจ้งออกนอกประเทศมาแล้วก็ไปต่อที่บริษัทซัมซองฮาเจนะครับ ที่บริษัทซัมซองฮาเจเราก็จะขอเงินแทจิกึมนะครับ เงินแทจิกึมกับเงินประกันค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ เงินโพฮอมเครื่องบินนะครับ ที่สมัครไว้ที่ศูนย์ 400,000 วอนนะครับ พอเสร็จจากที่ซัมซองฮาเจเราก็ไปที่บริษัทกุ๊กมินยอนกึม เพื่อไปยื่นขอกุ๊กมินยอนกึมนะครับ กุ๊กมินยอนกึมก็ใช้แค่สมุดส่งเงินกลับบ้านนะครับ สมุดที่ใช้ส่งเงิน Easy One นะครับ กับพาสปอร์ตนะครับผมใบกาม่านะครับ 3 อย่าง เสร็จจากกุ๊กมินเสร็จ แล้วก็ไปที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับ เพื่อให้ศูนย์ช่วยเหลือคิดเงิน 30% ให้นะครับ เพราะว่าที่ศูนย์ช่วยเหลือเขาจะเอาใบสลิปที่เราได้จากบริษัทซัมซองฮาเจมานะครับ มาคิดเป็นเงินส่วนต่าง 30% แล้วเราก็เอาตัวนั้นมายื่นที่เถ้าแก่นะครับ เถ้าแก่ก็จะได้ให้เงินส่วนต่างเรานะครับ รวม 4 ปี 10 เดือนที่ผมทำอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ 4 ปี 10 เดือนคิดเป็นเงินวอนก็จะได้เกือบ 20 ล้านวอนนะครับ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอแชร์ประสบการณ์ที่เคยทำงานอยู่เกาหลีใต้แท็กแรก 4 ปี 10 เดือนนะครับผม